สวัสดีนะคะทำไส้ม้วนโบราณค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ทำไส้ฝอยโทษที ง่ายๆเลย แต้มกาว วางไม้ตรงกลาง ไส้ฝอยนะ แล้วก็พัน ค่อยๆพันนะคะ อย่างนี้ ค่อยๆจิก ค่อยๆขยุ้มนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ อีกสักอันเนาะ ก็คือไม้จุ่มกาว กาวลาเท็กซ์ของเรานี่แหละค่ะ แต้ม เอาไม้วางตรงกลางนะ แล้วก็กบตรงนี้ แต้มกาว แต้มทั้งหมดนะคะ วาง นี่นะ ทำแบบง่ายๆธรรมดาค่ะ รอให้แห้งแล้วนำไปใช้งานนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ